สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องภิรมย์โครเชต์เหมือนเดิมนะคะ ยูฮูยูฮู ตามธรรมเนียมภิรมย์เพื่อไม่ให้เพื่อนๆง่วงเนาะ เพราะว่าการถักโครเชต์ส่วนใหญ่แล้วก็ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครก็ตามก็จะนึกว่าเออต้องง่วงแน่เลย ภิรมย์ก็เลยเป็นธรรมเนียมของช่องค่ะ พยายามจะทำคอนเทนต์ให้มีความสดใสร่าเริง มีแบบกระตุ้นเตือนไม่ให้หลับไม่ให้หลับเนาะ นี่ค่ะ ช้างน้อยนำโชคเอาไว้เคาะ เอาไว้เคาะเรียกแขก โอ้ เพื่อนๆจงมีโชคลาภเข้ามาหาตัวเอง เข้ามาหาตัวเองให้มากๆ ขอให้โชคลาภเข้ามาหาภิรมย์แล้วก็เพื่อนๆของภิรมย์มากๆนะคะ เพียง เป็นยังไงคะ ขำๆเนาะก่อนเข้าคอนเทนต์ สำหรับเดือนนี้ก็ยังคงเป็นเดือนแห่งความรักเนาะ ความรักมีให้ทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนกุมภาหรือเดือนไหนๆวันไหนๆ ความรักก็มีให้ทุกวันทีนี้พูดถึงเรื่องของความรัก สัญลักษณ์ของความรักอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามก็คือดอกมะลิ ดอกมะลิก็คือเป็นตัวแทนของแม่เนาะ แต่ทีนี้ในส่วนของในวงการของการทำไหมพรมนี่เขามีอีกวงการด้วยนะ ในส่วนของการทำไหมพรมอะค่ะ ดอกมะลินี่คือจะเอาไป ประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง นี่เลยค่ะ ดอกมะลิ เป็นสร้อยสังวาล ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสเลื่อนลงไปดูคลิปมาลัยของพี่อรมอะค่ะ จะเห็นว่าบนเรือนตัวมาลัยอะค่ะ จะมีสร้อยสังวาลมะลิอยู่ ซึ่งนี่ สร้อยสังวาลมะลิอันนี้นี่คือเราสามารถจะถักทอไปตามสีสันที่เพื่อนๆชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีโอรส สีเขียว สีชมพู ใดๆก็ตามสีที่เพื่อนๆชอบค่ะ แล้วก็นอกจากสร้อยสังวาลมะลิแล้วมะลิจะไปอยู่ตรงไหนได้อีกบ้าง นี่ค่ะ อุบะมะลิ เห็นไหม นี่คือดอกมะลิ นี่ก็จะเป็นดอกไม้เนาะ อันนี้คือเป็น มาลัยพวงเล็ก เช่นกัน อันนี้ก็เป็นตัวอุบะเหมือนกันค่ะ นี่คือมะลิ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ ดอกมะลิ ดอกรัก ดอกมะลิ คือทั้งนี้ทั้งนั้นดอกมะลิสามารถ ไปอยู่ได้ทุกๆที่ทุกทางตามที่เพื่อนๆจะออกแบบจะดีไซน์ได้เลย ทีนี้หลักการทำดอกมะลิจะยากง่ายแค่ไหน เรามาเริ่มคอนเทนต์กันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แต่ก่อนอื่นนะคะ พี่รมก็จะพาคิดเป็นภาพอีกแล้ว เพราะว่ามันก็จะได้แบบ เวลาออกแบบเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ทำโครเชต์ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มมีทักษะและจะเริ่มมีความชำนาญ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเริ่มออกแบบแล้วก็ดีไซน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆของใช้ในบ้านได้เองโดยอัตโนมัติ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่พูดมาแบบลอยๆ เพื่อนๆลองทำไปเรื่อยๆค่ะ มันก็เหมือน เขาเรียกนะมันเป็น passion ใช่ไหมความชอบมันจะพัฒนาเราให้มี skill ให้มีทักษะในสิ่งนั้นๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างตอนที่ภิรมย์ถักเริ่มถักไหมพรมอันนี้แอบออกทะเลก่อนแรกๆเราก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญถึงขนาดทำเป็นพวงมาลัยได้หรือทำเป็นดอกมะลิได้แต่ด้วยความที่เรามีพื้นฐานการทำ โครเชต์การถักไหมพรมอยู่แล้วเราก็ลองมาปรับประยุกต์ใช้ออกแบบดีไซน์นู่นนี่นั่นคิด คิดให้มันเป็นภาพแล้วเราก็จับ การเขาเรียกอะไรตัวแทนของของการทำไหมพรมแต่ละแบบใส่ยัดเข้าไปในในภาพนั้นๆอย่างเช่นวันนี้เราจะมาทำดอกมะลิ เพราะฉะนั้นดอกมะลินี่ <laughs> ภิรมย์ก็จะมีกระดาษ มีกระดาษคู่กายวาดเป็นภาพเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมองเป็นภาพเหมือนกับภิรมย์เนาะเวลาจะออกแบบผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามทีเราจะวาดเป็นภาพก่อน ดอกมะลิตามธรรมชาติที่อยู่บนเรือนมาลัยต่างๆจะมีลักษณะเป็นดอกตูมใช่ไหม เพราะฉะนั้นดอกตูมดอกมะลิเพื่อนๆก็วาดมา นี่ เห็นไหม เพื่อนๆเดี๋ยวเราวาด แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะ เพื่อนๆเห็นไหม <laughs> พยายามมองให้เป็นดอกมะลินะคะ <laughs> พยายามมองให้เป็นดอกมะลิเนาะ อ่ะ ดอกมะลิอะค่ะทรงเขาก็จะเป็นก้านตรงนี้ขึ้นไปเห็นไหม แล้วก็จะเป็นตรงเนี้ยคือจะเป็นดอกตูมของดอกมะลิ เพราะฉะนั้นเวลาการทำ ไหมพรมโครเชต์เราจะทำยังไง ตรงนี้มันคือโซ่ค่ะเพื่อนๆเทคนิคเบสิกเลยโซ่ ไอ้ตรงนี้ขึ้นไปมันก็เป็นโซ่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ โซ่จากนั้น พอเราทำโซ่ขึ้นมาตรงนี้แล้ว ในมุมกลับกันตรงเนี้ย เราจะทำยังไงเราก็พันได้ค่ะเพื่อนๆ พันได้เชื่อมกันความมหัศจรรย์ของเส้นไหมเนาะคือจากเส้นไหมหนึ่งเส้นเราสามารถถักทอเป็นเส้นต่างๆได้เนี่ยเห็นไหม เริ่มใหม่นะตรงนี้โซ่ถักโซ่นี้ขึ้นมาอยู่ที่ความใหญ่ของดอก มะลิที่เพื่อนๆต้องการว่าจะเป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่แต่วันนี้ภิรมย์จะพาทำดอกเล็กเนาะ แล้วก็พอทำได้ถึงครึ่งหนึ่งแล้วเสร็จตรงเนี้ยเส้นเนี้ยพวกเนี้ย ที่มันจะเชื่อม ให้มันเป็นวงกลมตรงเนี้ยมันคือการพันได้ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลามองให้เห็นเป็นภาพเนาะเดี๋ยวภิรมย์จะเริ่มทำกันเลยดีกว่าภิรมย์จะขอใช้เป็นไหมพรมสีเขียวขี้ม้าละกันเวลาทำมันจะได้มองเห็นง่ายเนาะเพราะว่าถ้าเกิดใช้สีขาวมันจะ จ้าไป เนาะอ่ะ เหมือนเคยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆที่รัก เข็มโครเชต์ หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเนาะมือซ้ายมือขวาก็ว่ากันไปแต่เราต้องเริ่มต้นที่ตัวล็อก ทำตัวล็อกก่อนเป็นฐาน ทุกอย่างต้องมีฐานมีตัวล็อก ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน <laughs> พูดชอบพูดตกชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะต้องมีหลักมีฐานเป็นแกนเนาะเพื่อที่จะได้ต่อยอดสร้างสิ่งทุกอย่างเราต้องตั้งใจ อ่ะเดี๋ยวว่านอกนอกเรื่องอีกอ่ะ อ่าเดี๋ยว ดอกมะลิของภิรมย์ดอกเล็กเพราะฉะนั้นตัวก้านดอกเราจะใช้โซ่สาม ทำเป็นก้านดอกทำโซ่สาม อ่ะจากนั้นพอเราได้โซ่สามแบบนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมโซ่สาม เราถักโซ่ขึ้นไปอีกสาม หนึ่ง สองสามเพื่อทำเป็นกลีบดอกมะลิ พอได้โซ่สามตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆพัน เห็นไหมพันนะ แล้วก็มาจิ้ม ตรงโซ่หลักที่สาม อ่ะพูดง่ายๆก็คือเราจะได้โซ่หกเนาะ ไม่งงนะเราถักโซ่สามขึ้นมาเป็นก้านแล้วถักโซ่สามขึ้นไปอีกอีกสามก็เป็นหกเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราพันด้ายหนึ่งครั้งกลับมาจิ้มตรงโซ่ที่สามอะค่ะ นี่แล้วก็งัดแล้วก็ดึงด้ายเข้ามาเห็นไหมแล้วก็ดึงด้ายให้มันเท่ากัน กับโซ่สามที่เราถักขึ้นไปเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นี่ เห็นไหม จากนั้นพันอีกเหมือนกันค่ะพัน แล้วก็ จิ้มเข้าไปตรงโซ่ที่สามค่ะจิ้มเข้าไปตรงตรงโซ่เดิมเลยโซ่ตัวเดิมแล้วก็ตวัดเส้นด้ายขึ้นมา ดึง ดึงด้ายให้มันมีความยาวเท่ากัน เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ ดึงสามครั้ง มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆดึงสามครั้งอะค่ะเวลาที่ทำปุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวภิรมย์ทำให้ดูเนาะอ่ะแล้วก็ตวัดมานี่มันจะได้เป็นดอกมะลิดอกเล็ก อ่ะถ้าอยากทำเป็นดอกมะลิดอกกลางเพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไป เมื่อกี้เราถักโซ่เข้าไปเป็นกลีบดอกสามใช่ไหมถ้าดอกกลางเพื่อนๆลองถักสี่ เวลาการทำโครเชต์อะค่ะเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะคิดเพิ่มเติมลดทอนได้อะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกลีบ ตัวดอกรักดอกตูม เราต้องทำ เขาเรียกอะไรก้านดอก แล้วก็ถักโซ่ไปค่ะหนึ่งสอง เห็นไหมเพื่อนๆจะได้ตัวก้านดอกแล้ว จากนั้นเมื่อกี้จากดอกเล็กที่เราถักโซ่สามเนาะให้เป็นกลีบดอกเราลองมาถักโซ่สี่ ไม่เอาดีกว่าโซ่สี่ความความใหญ่ของดอกตูมมะลิมันจะมีขนาดเท่ากันเกินไปเดี๋ยวเรามาสัก <laughs> เรามาสัก ภิรมย์ชอบพูดตกให้อภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาถักโซ่ขึ้นไปห้าดีกว่าไล่เนาะจากสาม ห้า เจ็ดแล้วดอกมะลิของเรามันจะมีความแตกต่างกันอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะนะคะ ห้านี่เราจะได้ห้าแล้วเนาะโซ่ห้า เหมือนเดิมเลยค่ะพันหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาจิ้มตรง หลักที่สี่เนาะเพราะว่าเราทำโซ่ขึ้นมาสามเป็นฐานเนาะเรามาจิ้มตรงหลักที่สี่ ตวัดด้ายเข้ามาหาตัวแล้วเราก็นี่จัดการมันทำได้ให้มันมีความยาวเท่ากันแล้วเราก็จับล็อกด้ายตรงนี้ไว้ ไม่ให้มันหลุด พันด้ายหนึ่งครั้งจิ้มเข้ามาที่โซ่สี่เมื่อกี้ ตวัดด้ายเข้ามาหาตัวดึงมาทำความยาวให้มันเท่ากันแบบนี้ เพื่อนๆอันเนี้ยเราทำห้าครั้งเพราะว่าเราต้องการเห็นความแตกต่างของดอกมะลิเนาะดอกเล็กดอกกลางดอกใหญ่อันนี้เราพันแค่สามครั้งมันจะได้ดอกเล็กดอกจิ๋วนี่ อ่ะ เราพันอีกครั้งหนึ่งจิ้มไปที่ โซ่หลักที่สี่ตวัดด้ายเข้ามาลอดห่วงหลักที่สี่ยืดยืดของยืดเส้นด้ายให้มีความเท่ากัน เมื่อกี้สี่นะแล้วก็ครั้งที่ห้าเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ เราก็จะได้ แบบนี้ จากนั้นเราตวัดเส้นด้ายถอดเส้นด้ายทุกเส้นออกมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม แล้วก็ตวัดหนึ่งครั้งลอดห่วงมาเราก็จะได้เป็นนี้ เราก็จะได้เป็นดอกมะลิ เดี๋ยวนะ อ่ะ เห็นไหม เราจะได้เป็นดอกมะลิละ เห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำโซ่เมื่อกี้เราทำโซ่สามโซ่ห้า เราทำโซ่แปดดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหน ก่อนจะทำโซ่แปด เราจะต้องทำ ฐานดอกก้านดอก หนึ่ง อ่ะครบสามพอดีละสามนะ สามไหมหนึ่งสองสามอ่ะสาม สามไหมหนึ่งอ่ะสามละแล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดพี่รมทำเลยเนาะเดี๋ยวจะเราจะมาดูขนาดความ ใหญ่ของดอกมะลิที่เราต้องการ หนึ่งสองสาม มันก็จะใหญ่มาก แต่จริงๆแล้วดอกมะลิใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าพวงมาลัยหรือ ผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆต้องการมันจะต้องมีขนาดใหญ่ เหมือนกันนะคะเพราะว่าสัดส่วนของดอกไม้แต่ละอย่างอ่ะมันต้องมี สัดส่วนที่ สมดุลกันเนาะแต่ว่าอันนี้พี่อารมณ์จะมาชวน ให้เห็นภาพทำดอกมะลิให้เห็นภาพว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่อ่ะมันจะมีขนาด ต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะเมื่อกี้พี่รมทำห้าหรือยัง อ่ะเดี๋ยวลองอีกหนึ่งเป็นห้าก็ได้ มันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดจะทำหกก็ได้ วาย นี่เพื่อนๆก็จะได้ดอกมะลิดอกใหญ่และเล็กกลางใหญ่เดี๋ยวนะ ภิรมย์จะ ล็อกมันก่อน เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่รักของภิรมย์พอเพื่อนๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เพื่อนๆอย่าลืม ดัดให้มันเข้าทรงเนาะนี่ เห็นไหม อันล่างสุดนั่นคือดอกเล็ก อันตรงกลางนั่นคือดอกมะลิไซส์กลาง อันบนคือดอกมะลิไซส์ใหญ่ เห็นไหมคะ เห็นไหม ดอกมะลิมีแค่นี้เองล่ะ ไม่ใช่พูดตกแล้ว ดอกมะลิมีหลักการแค่นี้เอง คือง่ายๆมากเลย มันเสร็จตั้งแต่อันแรกแล้ว ส่วนเพื่อนๆจะถักให้มันยาวแค่ไหนอะค่ะ เนี่ย เพื่อนๆก็ถักมันขึ้นมา ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนอันนี้ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าภิรมย์จะมาชวนทำอะไร นี่ เพื่อนๆถักดอกมะลิใช่ไหม เรียงกันมา อันนี้แบบไม่มีก้านดอก มันก็จะเป็นดอกมะลิ เป็นหัว เป็นหัวที่ติด ติดติดกันมาเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีดอก เอ่อ เขาเรียกอะไร ดอกรัก เดี๋ยว อี พี หน้า ภิรมย์จะมาชวนประกอบเนาะ เป็นรูปเป็นร่าง ด้วยการ ชวนทำดอกมะลิ ต่อด้วยดอกรัก แล้วก็ดอกมะลิต่อด้วยดอกรัก แบบเนี้ย วิธีการถักมันจะยากน้อย มากน้อยแค่ไหน จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้หลักการที่ภิรมย์สอนไปแล้วค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเชื่อมเองได้เลย แต่เดี๋ยวเผื่อ ภิรมย์จะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ จะได้มองเห็นภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้น ดอกมะลิของเรา เพื่อนๆจะสามารถเอาไป create เป็นต่างหูก็ได้เนาะ ต่างหู อ่ะ ภิรมย์รู้แล้ว เดี๋ยว นี่ ถ้าต่างหูมันต้องกลับงี้ นี่ ก็จะได้เหมือนกัน เอ่อ ถ้าเราทำต่างหูกับไหมพรมอันเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วการแต่งกายมันก็จะแต่งกายลักษณะของยิปซีหน่อยเนาะ แบบแต่งกายเทรนด์ยิปซียิปซีอะค่ะ เราก็จะสามารถใช้ไหมพรมของเราทำเป็นต่างหูนี่ นี่ สวยไหมอ่ะ อี พี หน้า ภิรมย์จะมาชวนทำต่างหูดอกมะลิ คือมีเรื่องให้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 ชวนทำเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ อ่ะ สุดท้ายแล้วดอกมะลิเป็นตัวแทนของความรักของแม่เนาะ ที่แม่มีต่อเรา เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นลูก เราก็ควรมอบความรักที่ดีให้กับแม่ของเราเช่นกัน ด้วยการทำตัวเป็นเด็กดี ลูกกตัญญู ไม่เหลวไหล ทำในสิ่งที่ไม่ผิดทำนองคลองธรรม ก็ทำไปได้ ส่วนอันไหนที่พ่อแม่เขาเป็นห่วงเราเขาเตือนเรา เราก็สามารถ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจเรา เราก็สามารถนั่งคุยกับแม่ของเราได้เช่นกัน ถึงเราจะเป็นลูก Gen Z Gen Y แม่เราก็จะเป็น Gen Baby Boom บางทีสอง Gen เนี้ยจะมีความแตกต่างในเรื่องของความคิด แต่อยากจะให้เพื่อนๆ เรียกว่า ด้วยหน้าที่ของการเป็นลูกที่ดีเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณท่านเนาะ เพราะว่าท่านเป็นบุพการีของเราอะ เราก็ควรจะ นั่งคุยกัน ให้เป็นรัก ถ้าเกิดว่าคุยกันแบบกิจจลักษณะไม่ได้ก็อาจจะต้องหากิจกรรมอะไรสักบางอย่าง ชวนกันเที่ยว พอไปเที่ยวเสร็จเราก็ค่อยมาคุยในเรื่องที่เราไม่ไม่คลิกกัน อาศัย กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมมาเป็นตัวเชื่อมความรักของครอบครัวเราให้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีความมั่นคงเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ภิรมย์ก็ยังมีความรักมอบให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเลย ด้วยการถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสินค้าอยากจะโปรโมทสินค้า แล้วนึกถึงช่องทางในการโปรโมทก็ขอให้นึกถึงเว็บไซต์ Oops Society กับ เอ่อ Facebook Fanpage Oops Society นะคะ ส่งข้อมูลมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวภิรมย์จะทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารโปรโมทร้านค้าโปรโมทสินค้าให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีธุรกิจมีปรึกษา มีปัญหาธุรกิจก็สามารถ เข้าไปตามลิงก์ด้านล่างค่ะ ภิรมย์ก็ยินดีรับปรึกษาปัญหาธุรกิจให้ฟรีเนาะเบื้องต้นก่อน อ่าแล้วก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้พวงมาลัยอยากจะได้ดอกไม้ หรืออยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ภิรมย์ทำแต่ไม่มีเวลาทำเพื่อนๆก็ inbox เข้ามาในลิงก์ด้านล่าง ภิรมย์ก็จะมีลิงก์ใส่ไว้ให้ ก็เดี๋ยวภิรมย์ทำให้นะคะ ทุกช่องทางค่ะ ภิรมย์มีความรักมอบให้เพื่อนๆเสมอ แล้วที่สำคัญอย่าลืมเพื่อนๆต้องรักตัวเองด้วยนะคะ รักคนอื่นแล้วเราต้องกลับมารักตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปสำหรับ อี พี นี้ ภิรมย์กับช้างน้อยนำโชคขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย